ไปไหนอะ ไป เราแอบผู้จัดการมาเหมือนกัน วันนี้มาพบกับจูนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราโดนชวนขึ้นรถมา โดยที่ไม่รู้ว่าเราจะไปไหน แต่ว่ามีเซลล์สองคนมาเราด้วย เดี๋ยวเราจะไปแอบดูกันว่าเขาจะพาเราไปไหนวันนี้ แอบผู้จัดการเที่ยวทั้งหมดอ่ะสามคนเนี้ย ก็วันนี้เรานั่งรถมากับกระบะตัว เอ็ม แต่มันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แล้วก็ถามเซลล์กันว่า ตัวที่เรานั่งมาเนี่ยมันมีอะไรพิเศษบ้าง ได้ข่าวว่ามันเป็นตัวท็อปค่ะ แต่จูนอะเคยลองขับแล้ว แต่ก็อยากเป็นคนนั่งบ้างนะคะ ตอนนี้ให้เซลล์มากฝีมือคนนึงเขาขับอยู่ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปพบกันนะคะ มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสาวๆเอากดเล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเซลล์อุ้มอุ้มนะคะกับเซลล์พี่น้องรัตตินะคะ
จ้า ใช่
ค่ะ
วันนี้นะคะจูนก็คือหนีตามกันมา พาไปเที่ยว
คือเรื่องของเรื่องอะคืออุ้มกับพี่น้องอะจะไปดูรถให้ลูกค้าแล้วก็แบบว่าจะแอบแวะนิดนึงแต่ว่าพี่จูนเดินออกมาพอดี
ขอเที่ยวหน่อย
ก็เลยแบบติดมาด้วยก็เจออุ้มอีกเค้กหนึ่งนะคะอยู่คนเดียวมานะคะ
อ่า จูนชอบหนีผู้จัดการเที่ยวนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ น้องอุ้มก็ยังมาร่วมเฟรมของเราเหมือนเดิม
ลุ้นนะคะว่าอุ้มจะอยู่ถึง อี พี สุดท้ายได้ไหมนะคะ
<laughs> วันนี้นะคะอยู่กับพี่น้องรัตตินะคะ
อ่า
วันนี้ค่ะพี่น้องรัตติขับรถให้
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะหันมากไม่ได้นะคะ
ค่ะดูนี่เราไปดูรถกันก่อนตอนนี้จูนจูนชอบมากมันว้าว มีมีอะไรแนะนำในรุ่นอันนี้รุ่นอะไรก่อนมาน้องอุ้ม
สุดๆ รุ่นเอ็ม ใช่ไหมคะน้องอุ้ม
ใช่ค่ะพี่น้องตัวเอ็มนี่นี่อยากอยากให้แบบว่าเหมือนรอบที่เราเราถามเรื่องของ New X ใช่ไหมว่าพี่จูนขับรถไงนี่ต้องถามพี่น้องพี่น้องนี่คือเป็นเซลล์มากประสบการณ์
ใช่และกระบะ
นะคะ
ยังไม่แก่ค่ะ
ด้วย
ไม่ค่ะ
อันนี้คือพี่พี่น้องเนี่ยมากประสบการณ์รถกระบะเนี่ยปล่อยมาแล้วหลายหมื่นคัน <laughs> เออพี่น้องมันหนาวหนาวอ่ะน้องอุ้มปรับแอร์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะหนาวฝั่งซ้ายหรือหนาวฝั่งขวาคะตอนนี้พี่จูนอยู่อยู่อยู่เฟสไหน
คือไงมันแยกได้เหรอ
มันแยกกันซ้ายขวาได้ตรงนี้อันนี้คือเดี๋ยวแนะนำกับแอร์ออโต้นะคะเป็นแอร์อัตโนมัติสตาร์ทรถปุ๊บแอร์ติดเลยนะคะ
อ่า อืม
เนาะก็สมมุติว่าพี่จูนพี่จูนตอนนี้เบี่ยงเบี่ยงซ้ายมาหาอุ้มเนาะก็หนาวใช่ไหมเดี๋ยวเอาเป็นสักยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็ได้
อ๋อแล้วพี่หนาวครึ่งๆกลางๆจะทำยังไง
ครึ่งกลาง
ก็ปรับสองข้างไงคะ
ใช่ อ่ะเอาเป็นหนูหนูจะแนะนำว่าลงจากรถ
<laughs>
อ่า
ใจร้ายจริงๆค่ะเซล
ใช่นี่
อันนี้ข้างขวาข้างซ้ายนะคะ
คนนี้
มีอุณหภูมิที่สามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งเลย สมมติว่าพี่น้องร้อนมากพี่น้องก็เปิด ยี่สิบสาม ไปเลยแบบ
แต่ตอนนี้พี่น้องน่าจะร้อนสุดๆเปิดยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็อยากจะบอกความ
อ๋อ ร้อนสุดค่ะเปิดยี่สิบเอ็ดค่ะ
fierce อย่างหนึ่งพี่จูนคือนี่นี่ซื้อซื้อชานมมาใช่ป่ะอุ้มเมื่อกี้อุ้มเปิดไว้ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าๆใช่ไหมนี่ชานมไม่ละลาย
ไหนคะ น้องอุ้มโกหกค่ะอันนี้พี่น้องชงมา
โอ้ อุตส่าห์จะอวดความรวยซะหน่อย
อ๋อโอเคค่ะ
เสียใจมากเลยอะ
แต่พี่น้องคือชงชานมอร่อยมากนะคะคือเป็นเซลล์ที่ขายรถเก่งแล้วยังชงชานมเก่งอีก
อร่อยมากนะคะ ใช่ค่ะเออให้ลูกค้าเลยค่ะ
มาเลย อันนี้คือเอ่อวิทยุมันเป็นจอ touch screen ครั้งที่แล้วพี่จูนเล่น
ใช่
MU-X ไปนั่นแหละ แต่นี้คือมันจะ
คล้ายๆกัน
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 ตัวนี้มีแผนที่เหมือนกันไหมคะ มี map ไหม
มีค่ะ
อ๋อ มี map เหมือนกันเนาะ
อ่ากดก็คือสะดวกสบายก็คือนี่คือกดกดเข้าแมป
อ่า map โชว์ อันนี้เชื่อม Android กับ Apple CarPlay ได้เหมือนกันไหมอะคะ
ได้ค่ะ
โอ
นี่ก็จะบอกว่ารถเราอยู่ตรงไหนอ่ะอันอันนี้ก็ถนนเมืองไทยจะงงนิดนึงนะ
้ อุ๊ย เราอะลืมอะไรหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวพี่น้องพาหนูไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อุ้ยอันเนี้ยพี่น้องนะคะ ถ้าใครอยู่ในนนทบุรีอะนะคะ ถ้าเป็นคนที่เก่าแก่แบบแบบพี่น้องนะ ที่แบบว่าลืมตาตื่นขึ้นมาเกิดมาบนโลกใบนี้ฉันก็อยู่จังหวัดนนท์เลยนะคะ
อยู่โดนทำ
ก็จะทราบเลยว่าตรงเนี้ยเป็นที่ไหน เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปค่ะแต่ว่า
พระรามแปดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะดูสะพานอย่างนี้สะพานเจษฎาบดินทร์ค่ะ
สะพานเจษฎาบดินทร์ แต่
สวยๆค่ะ
อ่า
สามสาววันนี้มาในธีมตรุษ
ตรุษจี
ตัวจีน
จีน
น
กีฬาสี
เฮ้
<laughs> นี่ไงไม่ได้เลย
ก็เมื่อกี้เราก็พูดถึงว่าเราจะพาไปจุดลับของเมืองนนท์นะคะพี่น้อง
เดี๋ยวเราพาไปเช็คอินค่ะที่รับเมืองนนท์นะคะ ของน้องนะคะ ก็ทราบมาจากแม่เหมือนกันค่ะ ตัวเองก็ไม่รู้เนาะแม่ก็อยู่เมืองนนท์มาประมาณหกสิบปี
ว้า
ว้า
ว้าว
ว
ว
แต่ตัวเราไม่ต้องบอกนะว่าเราอยู่กี่ป
สาวเมืองนนท์
ี สาวเมืองนนท์นังโก้จริง
ตึ๊ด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 
เอ๊ะได้เหรอคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ
อันนี้
ตอนนี้ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ตอนนี้ เติมน้ำมัน
ๆ ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะคะนี่อ่า
พี่น้องคะรถนี้เติมน้ำมันอะไรคะ
อย่าเข้าใจผิดว่าเบนซินนะคะ ไม่ใช่นะคะ ทุกท่านนะคะจำไว้เลยนะคะ
ตาขวา
รถอีซูซุเติมน้ำมันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนได้หมด แต่ต้องเป็นดีเซลนะคะ
อืมมันก็จะมีเป็น
อ่า
บี เจ็ด
ใช่
บี ยี่สิบ แล้วก็ดีเซลธรรมดา
ใช่ เติมได้ทุกอย่างเลยเพราะรถเราดีค่ะ
อ่า เพราะว่าลูกค้าถามมาเยอะจริงๆค่ะบางทีนะอ่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกับน้อง
มาแล้วค่ะ อ่ะเอาเอามาให้เรางงนะคะโอเคเอา
อ๋อเรางงกันนิดหน่อย
ถังน้ำมันเราอยู่ฝั่งไหนคะพี่น้อง
คือเราอ่านแบบเร็วๆนะคะทุกคนเหมือนเดิมเลย
ถังน้ำมันใช่ไหมคะ โอ้ยเมื่อกี้เด็กเด็กปั๊มเดินผ่านได้ยินเสียงไหมคะ
เซ็นเซอร์ค่ะ
คนเดินก็เอาละ
อ๋อ
ต้องเอาค่ะทุกจังหวะนี้ต้องเอาแล้วคนเดิน
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
อ่า เมื่อกี้น้องอุ้มถามถามว่าฝั่งฝั่งไหนใช่ไหมคะ
เออมา อ่ะไม่ถือค่ะ
ใช
ฝาถังน้ำมัน่เนาะ
ใช
ถังน้ำมันของ
่
Isuzu นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ
นี่
อ๋
นะค
อ่า
อ
ะ
อย่าเผลอไปหันขวาไม่ได้นะคะหันซ้ายได้อย่างเดียว
หันขวาปุ๊บ
อย่างนี้นะคะ
ไม่มีใครเลยเจ็บคอเลยตอนนี้
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไป
นะคะ
จุดรับจุดรับ รับรองต้องมีคนตามเรามาแน่นอนคราว
เช็คอิน
ได้เดี๋ยว
หน้า
จุดลับ
เดี๋ยวเราหนีผู้จัดการไปจุดลับ
ใช่แล้วปุ๊บ
นี่นี่ไม่ได้บอกนะคะ
แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นจุดลับอีกไหมเนี่ย
มันมันก็จะไม่รับแล้วไงคะอ่ะ
จะไม่รับเขาจะแอบสืบเรานะคะ
พี่จูนพี่จูน รถลูกค้า
โอ้มาเมืองนนท์ก็ต้อง
เจอ Isuzu Auto Center นะจ๊ะนี่ลูกค้าเรา
ขอแอบหน่อยนะคะ
นี่ค่ะพี่น้องพามาเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นศาลหลักเมืองนนท์เดิมนะคะ ซึ่งคนเก่าแก่ของที่นี่ก็จะทราบกันนะคะ ว่ามีตัวนี้อยู่นะคะค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านในเลยค่ะ อ่า เราจะดูว่าศาลหลักเมืองนนท์เดิมเป็นยังไงนะคะ
ไปค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เด็ดมาก
reception สวัสดีค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้มีเสื้อขายนี่ อันนี้ผู้จัดการเราชอบมากเลยนะ
มี reception ไหนปะ
ลายปลา นี่ลายปลาตัวนี้
อันนี้นอกนอกจากหนีผู้จัดการมาเที่ยวจะต้องเอาของไปเซ่นเพื่อเอาใจ
อุ้ย อุ้ยผู้จัดการน่าจะต้องชอบนะคะเนี่ย
ชอบแน่เลยอะไรปลาเนี้ย
อ่า วันนี้เราจะพามาจุดลับแล้วเราก็มาถึงแล้วแหละไปเข้าไปดูกัน
แล้วแล้วหลังจากวันนี้จะรับอีกไหมคะ
ก็ก็ไม่ลับแล้วนะคะเพราะว่าเพจเรานี่โด่งดังมาก
น้อง
<laughs>
โด่งดังที่สุด
อุ้มคะความหวังของพี่พี่เจอแล้ว
คะ อะไรจ๊ะ
เจ้าแม่ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปบนบานศาลเก่าขอเลขเด็ด
วันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด
สามเอ็ดหนึ่งอีกสองสามวันเราจะรวยไปด้วยกัน
สองสามวัน ไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาถวายชุดพระรวย
จะไม่จะไม่เจออุ้มและพี่น้องแล้วนะคะ ไม่เจอแล้วนะคะ
ใช่จะลาออกไปนอนอยู่บ้านค่ะ
ลาออกอะนะ
ใจเย็นค่ะเดี๋ยวจูไม่มีคนพาไปเที่ยวนะคะ
ไปค่ะ โอเค
อ๋ออันนี้คือเขากำลังแบบปรับปรุงอยู่บางส่วนนะคะ
กรุณาถอดรองเท้า
เดี๋ยวพอตรงนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ที่นี่สะอาดสะอ้านมากเลย
reception เขาเยอะนะคะเนี่ย สีส้มสามสี
อ๋อถอดรองเท้าก่อน
ใช่
อ่า
เอายังเอายัง
โอเค ค่ะพี่น้องพี่น้องมาหลายรอบอย่างที่เนี่ย
อ่า โอ้ยพี่น้องมาบ่อยมากตอนแรกก็ไม่ทราบนะคะแต่พอมาทำงานที่จังหวัดนนท์แม่ก็จะบอกว่าอย่าลืมมาไหว้ที่นี่นะที่นี่คือศาลหลักเมืองนนท์เดิมนะคะซึ่งเก่าแก่กว่าที่ใหม่ที่อัญเชิญไปที่ศาลากลางเมืองนนท์เนาะ
อืม อื
นี่อันนี้นะคะจะเริ่มสร้างตั้งแต่ปี
ม
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คืออันนี้มีคนบริจาคแต่อยู่นานกว่านั้นนะคะคืออันนี้เขาสร้างเป็นหอที่แบบถาวรให้อะนะคะ
คืออยู่ก่อนหน้านี้คือก่อนหน้านี้คือไม่ได้เป็นศาลถาวรอย่างนี้
ใช่ ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าพี่น้องอ่ะอยู่มาตั้งแต่เกิดคือแม่ก็บอกว่ามีแล้วไม่ใช่แน่นอนตัวพศเนี้ยไม่ต้องบอกนะคะว่าเกิดพศอะไรเนาะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้ววันนี้ฐานนี้เข้าใจ
อ่า เดี๋ยวเราไปชมรอบๆก่อนเราจะแค่แค่ขอโทษค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะกันนะคะอ่าเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะไปค่ะ
อันนี้ยืนรอ ที่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะคะ
ฉันมารอพี่
ที่ท่าน้ำทุกวันเลยเมื่อไหร่จะมารับคะ
รับรถอะ
รับรถค่ะ
รับรถนะคะลูกค้า
อ่าอัญเชิญมารับรถนะคะอันนี้นะคะนี่เห็นไหมคะเรามีจระเข้ซ้ายขวา อ่าเขามีตำนานนะคะของศาลหลักเมืองนะคะปกป้องดูแลนะคะคนที่อยู่ในเวิร์กนี้
อ่า
นะคะเมื่อก่อนเขาบอกว่าคลองอ้อมเนี่ยเป็นคลองที่ยาวมากแต่ว่าจะอยู่ในแบบอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอันนี้คืออยู่ท่าน้ำนนท์เลยอ่าแต่เราไม่ได้อยู่วัดเฉลิมค่ะ
ค่ะ อ่ะ
อ่าเราอยู่เลยไปอีกท่าหนึ่งก็คือวัดสลักใต้นะคะมองจากบ้านเราสมัยเด็กๆพี่น้องซนมากเห็นเรือทรายได้ไหมคะอ่าตอนเด็กๆนะคะเล่นน้ำมาท่าน้ำวัดบ้านอะ เกาะเรือทรายค่ะแม่ตีแทบตาย นี่คือตำนานของเราผู้หญิงเมืองนนท์นะคะสนใจรถอีซูอ่ะทักมาในเพจเมืองนนท์นะคะคนนนท์ได้ดูแลกันและกันนะคะ
ใช่แล้วก็จะพามาดูอะไรต่อคะตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะนะคะศาลหลักเมืองนะคะ
อ่า อ๋อเขาเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอันนี้คือชื่อเต็มนะคะอยู่ปากคลองอ้อมนะคะ
ศาลหลักเมืองเดิม อืม
ใช่แต่ว่าแม่พี่บอกว่าเก่ากว่าศาลหลักเมืองนนท์ฝั่งนู้น
อ๋อเก่ากว่าเริ่มเริ่ม
ใช่ ที่เมื่อก่อนสมัยก่อนคนเมืองนนท์ก็จะไหว้ฝั่งนี้ค่ะ
อืม เดี๋ยวเราให้พี่น้องแนะนำการบูชา
เห็นไหมคะ ที่นี่นะคะเห็นเขาพูดกันมาเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะมาบนบานศาลกล่าวกันว่าอยากได้อะไรแล้วก็ถวายจระเข้ค่ะ
อ๋อพี่กุมพีเงิน
อ่าศาลหลักเมืองของคลองอ้อมชอบจระเข้นะคะ
มีสองมีสองมีสองตัวมีฝั่งนี้
อันนี้เขาเรียกว่ากุพลีเงินอ่ะขอโทษนะคะกุพลีเงินเนาะ
กุมพี
กุมพลี
อ่า
เงิน
เงิน
ฝั่งนี้ก็
อ่านี่กุมพลีทองนะคะ
มีล้วงไข่เสี่ยงโชคด้วยค่ะ
ขอล้วงหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งหลังจากวันที่หนึ่งก็ไปเจอ
อุ้ยขออนุญาตค่ะล้วงลูกนี้เสร็จใช่ไหมคะแล้วขอไปล้วงลูกนู้น เก้าค่ะแปลว่าเก้าหน้านะคะเดี๋ยวไปดูลูกนู้นเอาสักสองตัวก็พอค่ะไม่ได้หวังเยอะรางวัลที่หนึ่ง
เสร็จแล้วปุ๊บจะไม่เจอเซลล์สองท่านนี้แล้วนะคะ
ถูกปุ๊บ
ถูกปุ๊บ
หายปั๊บ เดี๋ยวถ้าถูกหวยนะคะจัดจระเข้ไปเลย
ฮะ
เก้าสามค่ะ เก้าสามนะคะโอเค
โอเคค่ะ
โอ้โหสวย
ออกไปงวดที่แล้วเนี่ยค่ะพี่น้อง
จริงเหรอ
เก้าสาม
จริงเหรอเอาไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้วค่ะ
เศร้าจังเลยใช่เหรอ
สามเก้าไงอ่ะเดี๋ยวสามเก้าไปเล่นกลับ
เหลือสามเก้า
เก้าสามออกจริงเหรอเก้าสองเขาถูก
เอ
ใช่หรือเปล่า
อเก้าสองเก้าสองไป
เขาถ
คิดใหม่คิดใหูม่คิดใหม่โอเคค่ะทำบุญดีกว่า
ก
แต่ได้
อันนี้จะงดใช้เสียง
มีนะคะเจ้าแม่ทับทิม มีพ่อเสื้อเมืองหลักเมืองทรงเมืองเจ้าพ่อแสงมณีแต่น้องไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าไงแต่แม่น้องอ่ะจะพูดตลอดเลยว่าที่นี่คือศาลหลักเมืองนนท์เดิมที่ก่อนที่จะอัญเชิญไปที่ฝั่งนู้นแม่จะพูดอย่างนี้มาตลอด แม่บอกว่าได้ยินมาจากยายอีกทีหนึ่งเราก็ไม่มั่นใจเพราะตอนนี้ยายก็เสียไปแล้วไม่รู้จะถามใครว่าจริงไหม นะคะ
อืมงั้นเดี๋ยวเรามาไหว้กันดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
อันนี้นะคะด้านในเขาก็จะไม่ได้ให้จุดธูปนะคะเราจุดด้านนอกนะคะ
อุ้ยเขย่าไม่ได้ ได้แล้ว
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
พิเศษ
อ่าหวยค่ะ
<laughs> ขอให้โชคดีนะคะ อ่า นี่ของแอดมินเอง ดีนะคะวันนี้ ใครมาก็เสี่ยงเซียมซีกันได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่ลูกสมุนนะคะ อ่า นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะหัวจระเข้จริงๆเลยนี่ค่ะ
อืม
มีตำนานเล่ากันมาว่าปกปักรักษาคนในคลองอ้อม คือถ้าเป็นคนดีอะก็จะดูแลนะคะ
หัวจระเข้แท้
เห็นไหมคะแท้ค่ะอันนี้จริงเรื่องจริงเลย เป็นตำนานเก่าแก่มาก
อันนี้เขาบอกว่าศาลเจ้าพ่อ
หลักเมือง
หลักเมืองนะคะ สร้างขึ้นในสมัยกรุงอยุธยา
เก่ามาก
อ๋อ
อืมอยู่พศสองพันเก้าสิบสองค่ะ
ค่ะ อุ้ยเราไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
หนูยังเป็น
เกิดไม่ทัน
หนูยังไม่เป็น เอ็มบี
อ๋อ
โอ เลยค่ะ
เห็นไหมพี่น้องบอกแล้วว่าเก่าแก่จริงพี่น้องอ่ะไม่เคยดูเลยนะคะ ตรงใต้ตรงนี้น้องน้องอุ้มเก่งมาก เห็นไหมคะ
ด้วยความสงสัยค่ะ เราก็อยากทราบประวัติของท่านท่านแต่ละท่านนะคะ
อุ้ยอันนี้ก็เกือบห้าร้อยปีหรือว่าห้าร้อยเกือบห้าร้อยปีเก้าสิบสอง
ห้าร้อย ใช่
อ่าสี่ร้อยกว่าปีแล้ว เราคงเกิดไปประมาณสี่ห้าชาติ
อื
หรืออาจจะมากกว่านั้น
ม ก็
เก่าจริงนะคะ
ก็ท่านใดที่อยู่เมืองนนท์เนาะก็แวะแวะมากราบสักการะที่นี่ได้นะคะขอพรขอท่านปกปักรักษาเราได้
ใช่ ใช่ค่ะ เห็นแม่พี่บอกว่าเนี่ยเห็นไหมลอยน้ำมาเป็นไม้ แล้วก็มีสีทองมาแบบนี้เลยไม่ได้มาแปะเพิ่มเติม
อ๋อ
เนี่ยแหละ แต่เขามาไม่มาไม่ครบนะคะ เพราะรอยมา
อืม
เออวันนี้พี่น้องอะรู้อย่างเดียวว่าเจ๋งมากแม่บอกเข้ามาแล้วขนลุกสู้เลย อธิษฐานอะไรก็คือได้แต่หลังๆคนเริ่มมาขอพรอธิษฐานบนบานด้วยจระเข้แล้วจะได้ผล ถ้าอยู่ดีๆไปบนบานลิงก็คงจะไม่ได้อะค่ะที่นี่จะเป็นเหมือนว่าชอบจระเข้มาก
โอเค
ศาลเนี้ยนะคะ
อันนี้คือเราพิเศษมากเลย ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันขึ้นได้
อ่ะ
แต่ตอนนี้พี่เขาบอกขึ้นได้ เป็นพระแก้วมรกต ไปดูกันนะคะ
ลองลองดูนะคะ
ไปดูกันค่ะ
เขาบอกว่าเวลาขึ้นไปต้องทำจิตใจให้นิ่ง
อุ้ยเก่าแก่สวยมาก
แล้วก็คิดอะไรให้มันเป็นแต่เรื่องดีๆ
อุ้ยสวยจริงๆค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นไปก็จะสมความปรารถนา
ค่ะ โอเคค่ะ คิดแต่เรื่องดีๆ
โอ้โหสวยงามจริงๆอ่ะ โอ้โหดูดิงดงามสุด
ชมเอ่ยชม <laughs> เลยตึง แกงพี่น้องนะคะตอนนี้งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจที่จะพาทุกคน มาในจุดลับ ของการแบบ หาสิ่งสักการะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจ
เขาเรียกว่ายึดเหนี่ยวจิตใจ
จังหวัดนนทบุรี
ำจังหวัดนนท์อ่ะ
อ่า
ค่ะ
ยึดเหนี่ยวจิตใจ ใครที่อยู่จังหวัดนนท์นะคะ ก็มาได้นะที่นี่ไม่ไกล เดี๋ยวจูนจะปักหมุดไว้ให้เนาะ
ใช่แล้วก็
อืม
แล้วก็ หาแผนที่คร่าวๆแล้วกัน เพราะมันอาจจะลับนิดนึง เดี๋ยวจะดูนะคะแต่ว่าอยู่ใกล้ๆสะพานเจ็ด
แต่บอกเลยว่าถ้า ถ้ามาสะพานเจ็ดถูกก็ต้องมา
ก็
มา
ตรงนี้ถูก
ถูกเลย
ถูกอย่าขึ้น
นะคะ
ใช่
สะพานอย่างเดียวถ้าอยู่ฝั่งบางสีเมืองนะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เอ่อคอแห้งอะค่ะ พาไปกินกาแฟหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวเราไปกันค่ะโอ้โหชอบมากเลยค่ะเบิกตังค์ได้ไหมคะผู้จัดการ
<laughs> หนีเที่ยวหนี
เราหนีเขามาค่ะ
อ๋ออ๋อได้ได้ได้โอ้ยเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟกันดีกว่าหาแถวนี้นะคะ
เที่ยวแล้วยังจะเบิกตังค์อีกเหรอคะ อ่า ไอ้เต้า <laughs> จ้าเอ๋ ตึ๊บ
ไปพี่ตูนกลับ
อุ้มนั่งหน้าเหรอคะ
เออนั่งหลังค่ะ ไปดิคะ
<laughs> โอ้ ไม่มีความเป็นกุลสตรีเลยนะคะตอนนอน
พี่น้องออกรถค่ะ บ๊ายบาย
คืออยู่ในช่วง หิว
เราเราได้ที่ปั๊มปตทนะคะตอนนี้
ค่ะ สรุปก็กาแฟก็จะเป็นอเมซอนนะคะ เกือบไม่ได้กินแล้วเพราะว่าเครื่องกาแฟเสีย ก็ผู้จัดการตามตัวแล้วเราก็เลยต้องรีบกลับกันก่อน เพราะถ้ายังไงเรามาพบกัน อี พี หน้า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเซลล์คนไหนพาเราออกไปเที่ยวนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งติ๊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 งไปด้วยนะคะ โอ้เบรกเบรกเบรกนี่
เดี๋ยวดูข้างหน้าเราเด็กเลยอะ
บ๊ายบาย โอ้เขากำลังขมักเม่นในการขับรถกันค่ะ